ฮัลโหลโจโจวันนี้มาอยู่กับผมไดตี้กาย Channel นะครับผม intro มาดิ มาเร็ว เฮ้ย ก็คนมันมีของเทพ จะให้ทำไงได้อะโอเค ผมมาสอนวิธีการเอาไอ้ที่จุดระเบิด ที เอ็น ที แล้วกันนะครับผม ซื้อไดนาไมต์ก่อนเลยขั้นแรกนะครับ คลิปแบบเร่งด่วนนะครับ เสกม้า ไม่ใช่เสกม้านะครับ เสกม้า โอเค ไปเลย ที่ที่เราจะไปอยู่ตรงนี้นะครับ หลุมศพนะครับผม โอเค รู้แล้วก็ไปกัน ทีนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ หลุมศพ โอเค การเอาระเบิด ที เอ็น ที มันยุ่งยากขนาดนี้เลย ไม่ใช่ระเบิด ที เอ็น ที ดิ ที่จุดนะครับ มันยุ่งยากมากเลย แต่ก็ไม่ยุ่งยากเกินไป เฮ้ย มี มีคน มีคน โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว มันใช้ม้า ไม่ใช่กวางเรนเดียร์ดิ มันใช้กวางเรนเดียร์นะครับ มีค่าหัวซะด้วย โอเค เมื่อเรามาจะมีอยู่หลุมหนึ่งนะครับผม หลุมหนึ่ง จะมีหลุมหนึ่งที่ไม่มีชื่อ ชื่อจะกลับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ย หนึ่งเก้าสามเอ็ด เอ้ย หนึ่งแปดสามเอ็ด อะไรสักอย่าง เฮ้ย มืด โอเค เอาไดนาไมต์มาก่อนเลย เอาไดนาไมต์มา ปาไปให้ตรงหลุมนะครับ รอให้มันระเบิด โอเค ระเบิดเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปเอากุญแจนะครับผม โน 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 มันน่าจะกดผิดนะครับ โอเค เราก็จะได้กุญแจมาแล้ว ให้เราไปที่ Hunting Shop นะครับ ที่ที่ไปซื้อธนูกับกับดักหมีนะครับผม อยู่ตรงสแวมนะครับ ตรงที่เป็นตีนหมีนี่นะครับ Hunting Shack ผมจะเรียก Hunting Shop แล้วกันนะ โอเค รีบไปกันเลย มาทางนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ตอนเช้าผมยังไม่กล้ามาเลย ตอนกลางคืนจะเหลือแล้วครับ ทั้งมีจระเข้ขอนไม้ ตอนเช้ายังแทบไม่เห็นขอนไม้เลย มาตอนกลางคืนนี่ โอ้โห ม้าปิวทีจระเข้รุมกัดเลยนะครับ เฮ้ย มี มีคนทำถุงตังร่วงด้วย เก็บไหมเพื่อน ไม่เก็บ พอดีพวกผมไม่โลภตังนะครับ โอเค ใกล้ถึงแล้วนะครับ มีกวางด้วย นี่ Hunting Shop ของเรา โอเค มาที่หลังร้านเลยนะครับผม หลังร้าน จะมีท่อนเป็นห้องคล้ายๆห้องใต้ดิน ผมขอเอาคบเพลิงก่อนนะครับ เนี่ยเป็นให้เราเปิดกุญแจไปเลย โอเค เพื่อนเปิดให้แล้ว เดินลงมาจะมีคล้ายๆถ้ำแล้วก็มีที่หยิบที่กดระเบิด เราก็จะได้มานะครับ โอเค แล้วผมก็จะบอกวิธีใช้อีกอย่างหนึ่งนะ ให้เราเอาระเบิดมานะครับ เดี๋ยวเก็บปืนก่อน เก็บมีดด้วย โอเค เอา เราเอาระเบิด ที เอ็น ที ไปวางนะครับ นี่ วางไว้เลย แล้วก็เดินออกมา แล้วเราก็หาที่วางที่จุดระเบิด พอ พอเราวางแล้ว มัน มันก็จะมีคล้ายๆแบบสายไฟนะครับ เป็นชนวน โอเค แล้วเราก็กลับไป แล้วมันก็จะกด ปึ๊บ ตุ่ม แบบนี้นะครับผม โอเค แล้วก็เอามันออกไปเลย แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ เราจะต้องฆ่าคนที่มีค่าหัวคนนี้ซะก่อน เฮ้ย มันรู้ไหมเนี่ย น่าจะไม่รู้ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด จับวาง ยิง เฮ้ย ดีดเหรอ อืม ยิง ยิงไป โอเค นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ